พระทั้งหลายที่เป็นพระอริยเจ้าฟังแล้วก็สลดใจ พระที่เป็นปุถุชนก็พากันร้องไห้ แบ่งกันเป็นสองพวกใช่ไหม พระอริยเจ้าไม่ร้องไห้จะสลดใจ ว่าพระพุทธเจ้านิพพานแล้วพระปุถุชนเสียใจก็ร้องไห้ แต่ว่ามีพระแก่องค์หนึ่ง แต่ไม่ใช่ฉันนะ เวลานั้นฉันยังไม่แก่ ยังไม่ได้เกิดใช่ไหม มีพระแก่องค์หนึ่งดีใจ ว่าเวลานี้พระสมณะโคดมนิพพานแล้วก็ดี เวลามีชีวิตอยู่ก็ห้ามนั่นห้ามนี่ห้ามโน่นจะทำให้นั่นก็ไม่ควรทำให้นี่ก็ไม่ควร เวลานี้พระสมณะโคดมตายเสียแล้วต่อไปไม่มีใครห้ามเราทำสบายมีความเลวของคนเห็นไหม แม้แต่ในสมัยพระพุทธเจ้าก็ยังมีพระเลว และพระเลวกลุ่มนั้นก็เป็นพระธุดงค์ เป็นลูกศิษย์พระมหากัสสป พระมหากัสสปฟังแล้วก็คิดในใจว่าคนพาลอย่างนี้ไม่น่าจะมีในสำนักของเรา แต่เวลานี้เราจะเฆี่ยนตีด่าว่าลงโทษบรรดาเดรัจฉีหลายก็จะนินทา ว่าพระสมณะโคดมนิพพานไม่ทันไร พระทั้งหลายที่เป็นลูกศิษย์พระสมณะโคดมก็ทะเลาะกันก็นิ่งไว้เอาไว้โอกาสเมื่อมีโอกาสสมควร ต่อไปท่านก็พาพระไปที่กุสินารามหานคร พอไปถึงที่นั้นแล้วก็ทราบว่าเขาตั้งเมรุแล้ว ก็ขึ้นพาบริษัทขึ้นไปบนเมรุนั่งล้อมเมรุ ทำการขอก็มาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอพระมหากัสสปขอก็มาเสร็จก็ปรากฏว่าพระบาททั้งสองของพระเจ้าทะลุ ลงลูกหีบทองคำออกมา ให้พระมหากัสสปกราบ เมื่อท่านขอก็มาเสร็จก็ปรากฏไฟติดขึ้นทันทีโดยต้องไม่ต้องมีใครจุดเป็นอานุภาพของเทวดา ก็เผาแล้วยังไม่ต้องเก็บกระดูกนะทิ้งไว้ก่อน ตอนนี้ก็จะเลยไปก่อนไม่เก็บกระดูกทิ้งไว้ งวดหน้ามาถ้าไม่ลืมก็พูดต่อไป หลังจากนี้ก็ยังมีครัวพระมีท่านอยู่สองสามองค์ที่มีความสำคัญควรจะพูดถึง ก็วันนี้จะได้สักองค์เดียวแล้วมั้งเอาเฉพาะพระอานนท์ท่านโกมารภัจนี่เอาไว้งวดหน้าแล้วมั้งเหลือเวลา12 นาที ถ้าทันก็จะพูด สำหรับพระอานนท์เมื่อพระพุทธเขาเผาพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ออกไปจากเมืองนั้นก็หอบเสื่อหอบหมอน เครื่องผ้าไตรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอานนท์ไปไหนก็หอบไปด้วย แม้แต่ที่นอนพระเจ้าก็หอบไปด้วย ถ้าไปที่ไหนก็ตามก็วางตัดเตียงไว้ เอาผ้าปูมีความรู้สึกคล้ายๆพระเจ้าประทับอยู่แล้วกราบ เข้าเวลาเข้าในห้องผ่านเตียงก็กราบออกจะออกมาก็กราบ มีความเคารพเหมือนพระเจ้าทรงพระชนอยู่ ต่อมาหลังจากนั้นปรากฏว่าพระมหากัสสป ก็ประชุมพระสงฆ์ ว่าเวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านิพพานแล้วศาสดานิพพานไป แต่ว่าพระเจ้านิพพานจริงแหละแต่ว่าคำสอนขององค์ไม่ได้นิพพานไปด้วย เราจะต้องรวบรวมคำสอนเป็นหมวดหมู่ไว้เพื่อการศึกษาเพื่อการปฏิบัติตาม พระทั้งหลายก็มอบภาระหน้าที่เป็นหน้าที่พระมหากัสสปคัดพระ เพราะเวลานั้นมีพระอรหันต์ไปสัมทายานจริงๆ 200,000 องค์เศษ ไม่น้อยนะ พระอรหันต์โดยเฉพาะอรหันต์ 200,000 เศษ ก็ปรากฏว่าพระมหากัสสปคัดเลือกเอาพระ500 องค์ เพื่อทำสังคายนาคือร้อยกรองมาทำเป็นในสอบถามกัน สอบถามแล้วก็เรียบเรียงเข้ามาเป็นเล่ม เป็นตำราเรียน พระมอบหมายเป็นหน้าที่พระมหากัสสปพระมหากัสสปก็คัดเอาแต่เพราะอรหันต์ไปสัมทายานโดยเฉพาะ499 องค์ เลือกเอาเฉพาะพระที่รับคำสอนจากพระพุทธเจ้าโดยตรง พระที่ฟังเรียนศึกษาต่อมานี่ไม่เอาถือไว้แน่นอนนะ แต่ความจริงถ้าไปสัมทายานในท่านไม่ผิด ท่านอย่างนี้อรหันต์ชุดนี้รู้ไม่ผิดจริงๆแต่ถึงกระนั้นก็ดีพระมหากัสสปก็ไม่เลือกเอาต้องเอาเฉพาะท่านที่ฟังโดยตรงจากพระพุทธเจ้า กำหนด500จะเรียกว่า499เอาไว้เป็นหน้าที่พระอานนท์อีกองค์หนึ่ง พอสังคายนาคราวนี้ถ้าไม่ได้พระอานนท์ก็เห็นจะขลุกขลักมาก เพราะว่าพระอานนท์นี่พระพุทธเจ้าจะตรัสกับใครที่ไหนก็ตาม ท่านเคยขอพรไว้สมัยที่ให้จะเป็นอุปถาก ว่าถ้าพระองค์ไปเทศสอนใครที่ไหนก็ตามตรัสกับพระก็ตามถ้าข้าพเจ้าไม่อยู่ด้วย กลับมาขอเทศกันนั้นให้ทราบ ถ้าท่านอยู่ด้วยก็ต้องเทศซ้ำท่านฟังอยู่ เป็นอันว่าพระอานนท์เรียนจากองค์สมเด็จพระบรมครูตรงทุกอย่าง จึงต้องเว้นไว้ ครั้นว่าถึงเวลาใกล้ที่จะ เราทำปฐมสังคายนาวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้จะทำปฐมสังคายนาพระอานนท์ก็ยังเป็นพระโสดาบันอยู่ เวลานั้นบรรดาพระทั้งหลายก็เตือนว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ วันพรุ่งนี้จะทำสังคายนาแล้วนะ ท่านก็ยังเป็นเสขบุคคล หรือยังเป็นพระโสดาบันอยู่ การสังคายนาครั้งนี้ เขาต้องการเฉพาะพระอรหันต์ ขอให้เร่งรัดทำตนให้เป็นอรหันต์ภายในคืนนี้โอ้โหเร่งกันเหมือนหุงข้าวนะ เห็นไหม เหมือนกับหมูมาต้มยำง่ายๆแล้วต้มจืด อรหันต์เนี่ยโหพระนนท์ว่ามา40 ปียังไม่ได้เลย40 ปีกว่า ก็ลงความว่าถึงตอนกลางคืนพระนนท์ก็เร่งรัดตัวเอง ว่าคืนนี้ถ้าเรายังไม่เป็นอรหันต์เพียงใดจะไม่ยอมนอน ก็นั่งมั่งยืนมั่งเดินคำว่าจงกรมก็คือเดิน เดินบ้างนอนบ้างสลับกันไปสลับกันมา ถึงเวลาใกล้สว่างตีสองเศษยังไม่เป็นพระอรหันต์ ก็รู้สึกเครียดในใจตัวเองคือเร่งรัดมากเกินไปอย่าลืมไหม การเร่งรัดมากเกินไปได้เป็นอัตตกิลมถานุโยคคือทรมานใจทรมานกาย อย่างนี้ไม่มีผลพระเจ้าทรงตรัสแล้ว แต่ในฐานะที่พระอานนท์มีเวลาจำกัดก็จำต้องทำแล้วตีสองมันก็ไม่ได้ ก็ลงความคิดในใจว่าถ้าเราคงยังเครียดเกินไปขอผ่อนสักนิดเถอะ ถ้าผ่อนหายเครียดเราจะลุกปฏิบัติใหม่ถ้าไม่ได้สว่างก็ไม่ยอมเลิก พอตอนผ่อนนี้ที่อารมณ์ก็คลายตัว คลายความเครียด ก็ตั้งใจจะนอน พอศอกขวาถึงเตียง หัวยังไม่ทันจะถึงพื้น เท้าซ้ายยกขึ้นเท้าขวายังไม่ยกพลาดลงไปหลังตอนนั้นเอง เห็นไหม ถ้านี้ใครถึงบ้านลองๆกันได้นะ <laughs> ลองดูนะ เป็นพระอานนท์สำเร็จอรหันต์ตอนคลายตัว เขาเรียกว่าสำเร็จอรหันต์ในอิริยาบถสี่ใช่ไหม